ใครจะคิดได้ว่าเฌอเอม ชญาธนุสจะเป็นผู้เขียนประวัติศาสตร์ใหม่โดยคว้ามงกุฎ The Miss Globe สองพันยี่สิบห้า มาให้กับไทยครั้งแรกในรอบ หนึ่งร้อย ปี แต่นี่คือจุดที่น่าทึ่ง ความสำเร็จนี้ไม่ใช่แค่ความภาคภูมิใจของเธอเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความพยายามและความมุ่งมั่นที่ไม่มีที่สิ้นสุดที่ทำให้เธอสามารถชนะในเวทีระดับโลกที่แอลเบเนียได้อย่างสมควร แต่นี่คือจุดที่ส่วนใหญ่ของผู้คนอาจพลาดไป ความสำเร็จของเฌอเอมไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่มาจากการเตรียมตัวอย่างละเอียดและการแสดงออกที่โดดเด่นที่ทำให้เธอสามารถดึงดูดความสนใจจากคณะกรรมการและแฟนนางงามทั่วโลกได้อย่างไม่ต้องสงสัยการคว้ามงกุฎครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย ปีของ The Miss Globe แต่ยังเป็นความสำเร็จครั้งแรกของเธอในการประกวดระดับโลกด้วย หลังจากการประกาศผลเฌอเอมได้แสดงความรู้สึกขอบคุณต่อทุกคนที่สนับสนุนเธอตลอดทางเธอกล่าวว่าขอบคุณทุกคนที่คอยอยู่เคียงข้างโหวตและติดตามการเดินทางของหนูวันนี้หนูได้บรรลุฝันแล้วแต่นี่ไม่ใช่จุดสิ้นสุดแต่เป็นแค่จุดเริ่มต้นของการเดินทางที่ยาวนาน และนี่คือสิ่งที่อาจทำให้เกิดการโต้แย้งการคว้ามงกุฎครั้งนี้ของเฌอเอมไม่ได้แสดงว่าเธอเป็นผู้สวยงามที่สุดในโลกแต่แสดงถึงความสามารถในการนำเสนอตนเองและความมุ่งมั่นที่ไม่มีที่สิ้นสุดคำถามที่น่าสนใจคือคุณคิดว่าการประกวดนางงามระดับโลกเป็นการวัดความสวยงามหรือความสามารถในการนำเสนอตนเองมากกว่า มาเปิดประเด็นนี้กันในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเถอะ